วันนี้ล่าสุดผมมีเรื่องมารายงานให้พี่น้องทราบเป็นความคืบหน้าและขอตั้งเป็นคําถามถึงท่านรัฐมนตีชัยวุฒิท่านต้องชี้แจงนะท่านต้องตอบนะเพราะการส่งมอบไทยคมของบริษัทไทยคมมายัางกระทรวงดีเอสนะซึ่งเป็นดาวเทียมในระบบสัญญาสัมพทธานะสองดวงดวงสี่และดวง6เนะี่ยท่านต้องชี้แจงท่านต้องตอบ นครับวันนี้ผมมาคุยกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งถึงความคืบหน้าในการดูแลดาวเทียมไทยคมผมจั่หัวแฮชแท็กว่ารัฐมนตรีชัยวุฒิต้องตอบเรื่องการดูแลไทยคมไทยคมในที่นี้คือไทยคมดวงสและดวง6กนะนั้นในส่วนดวง7ดวง8นั้นเป็นเรื่องการทวงคืนเราแยกไปก่อน,นะฮะถ้าพี่น้องจําได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมจะติดตามความคืบหน้ามารายงานให้พี่น้องเป็นระยะระยะ สัปดาห์ก่อนนั้นได้มีการพูดถึงจิ้งจกทักเรื่องดวงสี่ดวงหกเพราะว่ามีกระแสะข่าวจากการที่ให้บริษัทไทยคมมาดูแลดาวเทียมไทยคมสามเดือนกลายเป็นว่ามีสัญญาณมีสัญญาณคล้ายจะบอกว่าจะมีการขยายเวลาต่อไปสามปีซึ่งผมก็แปลกใจว่าเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีชัยวุฒิเองก็ยังเงียบนะในส่วนเรื่องดวงสี่ดวงหกถ้าพี่น้องเท้าความจําได้ว่าในช่วงที่มีการพิพายไม่ไว้วางใจคุณชัยวุฒิ ได้มีการบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องบุคลากรไม่สามารถที่จะหาบุคลากรมาดูแลได้ถ้าจําได้นะครับซึ่งพวกเราก็ได้ทวงติ่งไปเอาเอกสารสัญญาสัมปทานของดาวเทียมไทยคมมาแชร้เห็นว่ามีข้อกําหนดว่าจะต้องมีการอบรมคนให้กับรัฐบาลด้วยของกระทรวงดีเพื่อเข้ามาดูแลและหลังจากนั้นก็มีการชี้แจงว่าการสมมอบอุปกรณ์สถานีอัพลิงดาวลิงเทเลพอร์ตต่างๆ ไม่ได้มีการสมมอบให้ไม่ได้อยู่ในสัญญาพวกเราก็ไปเอาสัญญาดาวเทียมข้อ15มาอ่านให้ฟังว่าในสัญญาข้อ15กําหนดไว้ชัดเจนว่าบริษัทไทยคมต้องส่งมอบอุปกรณ์ทุกอย่างแม้แต่บัญชีลูกค้าก็ต้องส่งมอบให้กับกระทรวงดีเพื่อมาดูแลจากนั้นไปเรื่องนี้ค่อยๆเงียบไปแล้วก็กลายเป็นว่าเขาจ้างไทยคมดูแล3เดือนแล,แล้วก็เราก็เปสอบถาโอเคถ้า3เดือนนะ่ยผมพอ พอรับได้แต่สัญญาณบางอย่างที่อ้างว่าจริงจกทักเนี่ยเหมือนจะขยายออกไป3ปีวันนี้ล่าสุดผมมีเรื่องมารายงานให้พี่น้องทราบเป็นความคลืบหน้าและขอตั้งเป็นคําถามถึงท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิท่านต้องชี้แจงนะท,นท่านต้องตอบนะเพราะการส่งมอบไทยคมของบริษัทไทยคมมายังกระทรวงดีเอสนะซึ่งเป็นดาวเทียมในระบบสัญญาสัมปทานะสองดวงดวงสี่และดวงหเนะี่ยท่านต้องชี้แจงท่านต้องตอบ สิ่งที่ผมเพิ่งได้รับล่าสุดนี่คือหนังสือเป็นหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่20มกราคม2 5 6 3จากคนในฮะก็คือคนใน National Telecom ซึ่ง NT หรือ National Telecom เป็นการเมิร์ชหรือรวมตัวกันควบตัวกันระหว่าง CAT Telecom กับ TOT หนังสือนี้เป็นหนังสือที่ส่งถึงประหลัดกระทรวง DES ะ เมื่อวันที่20มกราคมปี63ประมาณ1นึ่งปีเษที่ผ่านมาเพื่อขอนะแสดงเจตจำนงดูแลและบริหารจัดการธุรกิจดาวเทียมและสินทรัพย์ภายหลังสิ้นสุดสัญญาสัมปทานดาวเทียมอันนี้สำคัญนะครับพี่น้องเพราะเรื่องนี้พึ่งถูกตีแผ่เพราะเรื่องนี้จะขัดแย้งกับที่รัฐมนตรีคุณชัยวุฒิได้พูดกับสังคมว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงเจ้าหน้าที่ดีเอไม่มีสกรภาพดูแล วันนี้ผมจะเอาเรื่องเหล่านี้มาชี้แจงให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือความชอบฉนของท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิและท่านต้องตอบชี้แจงหนังสือเหล่านี้เขาอ้างอย่างนี้ให้พี่น้องผมจะไล่เอกสารฉบ,บับนี้ให้พี่น้องฟังเมื่อพี่น้องฟังแล้วพี่น้องจะได้อ๋ออ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้เองเหรอแล้วทำไมรัฐมนตรีชัยวุฒิไม่ยอมชี้แจงเรื่องเหล่านี้หนังสือเรื่องนี้ได้มีการพูดถึงมติคณะมนตรีที่มีการประชุมเมื่อวันที่29มกราคมปี62 อ้างอิงถึงมติของคณะกรรมการกิจการอาวกาศซึ่งกิจการนโยบายอาวกาศแห่งชาติเนี่ยประชุมเมื่อวันที่17พฤษภาคม2561ด้วยการให้กระทรวง DES อหรือกระทรวงดิจิทัลน่ยไปหาผู้ประกอบการกิจการดาวเทียมเพื่อมาดูแลดาวเทียมหลังจากมีการส่งมอบอันนี้คือพื้นเดิมหลังจากนั้นผ่านไปปรากฏว่าแคทเทลคอมเมื่อตอนมกราคมปี63ที่ผ่านมา แคทเทเลคอมได้ถาหนังสือถึงท่านประหลัดกระทรวง d e s บอกว่าถ้าดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีและตามมติของคณะกรรมการนโยบายอวกาศแห่งชาติการที่จะหาผู้ประกอบการเอกชนน่ยมันต้องใช้เวลาเยอะเขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาถึงปี6ทั้ทางแคทเทเลคอมจึงได้ขอแสดงเจตจำนงดูแลและบริหารธุรกิจดาวเทียมและสินทรัพย์ ภายหลังสิ้นสุดสัญญาเห็นไหมครับพี่น้องครับเอกสารฉบ,บ,บับนี้ทาง MD ของแคทเทเลคอมทำถึงประหลัดกระทรวง DE แน่นอนฮะตัวรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบยื่นความจำนงว่าขอดูแลและบริหารจัดการธุรกิจดาวเทียมและสินทรัพย์ภายหลังสิ้นสุดสัญญาแค่นั้นยังไม่พอครับพี่น้องทางแคทได้พูดถึงศักยภาพขององค์กรตัวเองในหลายๆประเด็น ให้กับทางท่านประหลัดกระทรวงเพื่อหวังว่าทางแคทจะมาเป็นผู้บริหารดาวเทียมดวง4และดวง6ในข้อที่1ทางแคทได้พูดถึงศักยภาพขององค์กรฮะพูดชัดเจนว่าบมจกสอทอหรือแคทเทลคอมเนะี่ยถือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในธุรกิจดาวเทียมสื่อสารมาอย่างยาวนานมากกว่า50ปีฮะปีแคทได้เสนอตัวเองว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ ในกิจการดาวเทียมสื่อสารมากกว่า50ปีโดยทําหน้าที่เป็นเซลูชันพรีเวเดอร์ด้านดาวเทียมสื่อสารและที่สำคัญที่สุดเขายังบอกว่าเขายังประสานโดยตรงกับกลุ่มผู้ประกอบการดาวเทียมทั้งในประเทศและต่างประเทศและแคทก็ยืนยันว่าตนเองนั้นเป็นรายแรกในประเทศไทยที่ิรเริ่มดําเนินงานในตลาดต่างประเทศเห็นไหมครับแคทเสนอตัวนะฮะ แล้วคุยเรื่องศักยภาพว่าตัวเองเป็นเจ้าแรกของประเทศที่ไปบุกต่างประเทศนี่คือข้อที่หนึ่งในเรื่องศัยภาพเรื่องที่สองทางแคทเทลคอมเองก็จะด้พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านด,า,นดาวเทียมเขาได้พูดเสนอตัวชัดเจนว่าแคทเทลคอมเนี่ยมีสถานีภาพพื้นดินถึงสามแห่งหนึ่งที่สถานีดาวเทียมศรีราชาซึ่งตั้งมาตั้งแต่แตปีพศ2 5 0 คือตั้งมานานแล้วถ้าถือว่าเป็นสถานีดาวเทียมแห่งแรกของประเทศที่อิสราเาสถานีที่สองคือสถานีดาวเทียมนนทบุปปรีซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนนทบุปปรีตั้งตั้งแต่ปีพศ .2541 และสถานีที่สามคือสถานีดาวเทียมสิรินธรน,นะซึ่งจัดตั้งตั้งแต่ปี2543ถ้ากับว่าแคทเขาพยายามโชว์ให้กระทรวงดีเห็นว่าเขาเองมีใกยภาพนะภาพพื้นดิน เขามีสถานดีดาวเทียมสื่อสารภาพพื้นดิน3แห่งนะที่สิริชาที่นนทบุรีและที่สิรินธรที่จังหวัดอุบลราชธา,านีนี่คือประเด็นที่2ที่ทางแคทได้เสนอให้เห็นประเด็นที่3ทางแคทเทเลคอมเองได้พูดถึงศักยภาพของบุคลากรเขาพูดชัดเจนว่าบริษัทแคทเทเลคอมมีความพร้อมด้านบุคลากรที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านธุรกิจย้ำๆย,ย้ำนะครับมีความรู้ด้านธุรกิจการขาย การตลาดเทคโนโลยีดาวเทียมทั้งที่อยู่ภาคพ,พื้นดินและอวกาศชัดเจนนะครับพี่น้องแคทเทลคอมยืนยันเลยว่าตัวเองมีประสบการณ์มากเลยนะทั้งธุรกิจการขายการตลาดเทคโนโลยีดาวเทียมทั้งที่อยู่บนภาคพ,พื้นดินและอวกาศและย้ำให้เห็นว่ามีพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านดาวเทียมสื่อสารจำนวนกว่าร้อยคนนี่คือสิ่งที่แคทเทลอคอมได้เสนอไปที่กระทรวง DS และที่สาคัญที่น้องครับผมอยาก้พี่น้องเห็นตรงนี้นิดหนึ่งเขายัางได้พูดว่ายังได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องบุคลากรช่วงเปลี่ยนผ่านของกิจการดาวเทียมในประเทศพูดง่ายคือช่วงที่ดวงสีและดวงหกรกรำลังจะหมดสัญญาและได้มีการเตรียมคนไปอบรมในเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องโดยเพราะการควบคุมระบบดาวเทียมค้างฟ้าบนอวกาศแคทได้คุยเลยนะครับว่าตัวเองได้ส่งคนไปอบรมกับทางไทยคมในทั้งหมด8ตําแหน่งที่สําคัญ ในเวลาหนึ่งปีก่อนที่สัญญาสัมปทานจะสิ้นอายุซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งหัวหน้าสถานีสองหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสามหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมสี่เจ้าหน้าที่วิเคราะห์วงโคจรห้าเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์หกเจ้าหน้าที่ควบคุมดาวเทียมเจ็ดเจ้าหน้าที่วิศวกรรมระบบและแปดเจ้าหน้าที่วิศวกรรมดาวเทียม นี่คือการอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรของแคทเพื่อรับมอบดาวเทียมดวง4และดวง6ในเงื่อนไขสัญญาสัมรทานดาวเทียม30ปีซึ่งเขาจัดเตรียมคนไปอบรมมาไม่น้อย1ปีต่อไปนะครับหลังจากพูดถึงเรื่องเสพภาพบุคลากรแล้วแคทเทเลคอมยังได้พูดว่ายังมีแนวทางการดําเนินการธุรกิจดาวเทียมสื่อสารอย่างเต็มรูปแบบซึ่งแผนดาวเทียมสื่อสารอย่างเต็มรูปแบบเขาบอกว่า เขากําหนดไว้เป็น3ส,ส่วน 1. การต่อยอดธุรกิจและการให้บริการที่มีอยู่เดิมข้อที่1น,นะฮะต่อยอดธุรกิจและบริการที่มีอยู่เดิมข้อที่2การรองรับช่วงเปลี่ยนการให้บริการดาวเทียมก็คือช่วงเปลี่ยนผ่านและข้อที่3เขาจะได้พูดถึงการลงทุนในระยะ5ถึง10ปีและระยะเวลาจนถึงสิ้นสุดอายุของวิศวกรรมดาวเทียม ก็ถกกับว่าทางแคทได้มีการวางแผนดําเนินธุรกิจดาวเทียมไว้เรียบร้อยแล้วใน3ส่วนยังมีต่อนะครับและข้อต่อไปคือข้อที่5ทางแคทเทเลอคอมได้พูดถึงความน่าเชื่อถือของบริษัทกสทโทรคักษณมนาคมว่าบอกว่าเป็นรัฐัวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DS และยังได้พูดว่ามีกระทรวงการคังเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมด จึงมีความน่าเชื่อถือมีเสถียรภาพและความมั่นคงนี่คือข้อที่5ข้อที่6กทางแคทเทลคอมได้พูดถึงความพร้อมด้านอื่นนะฮะเขาบอกว่าแคทเทลคอมเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรลัก์คมนาคมแบบที่3ประเภทที่มีโครงข่ายเป็นของตนเองและ เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์โครงข่ายกระจายเสียงหรือโทรทัศน์แบบไม่ใช้ขึ้นความถี่ซึ่งทั้งสองอันนี้ได้รับใบอนุญาตจากกอสอทชามาความทุกอย่างเขาพร้อมแล้วเขาได้รับใบอนุญาตไว้เรียบร้อยแล้วเขาสามารถดําเนินการเองได้และข้อสุดท้ายข้อที่7ทางแคทเทอร์คอมได้พูดว่าประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับได้บอกว่าการมอบหมายให้รัฐธ,ธาหกิจ นำทรัพย์สินของรัฐไปบริหารจัดการนอกจากเป็นการเสริมสร้างให้ภาครัฐมีโครงสร้างพื้นฐานของระบบดาวเทียมสื่อสารรวมถึงสถานีควบคุมแล้วยังสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรสื่อสารผ่านดาวเทียมให้เกิดการคุ้มค่า,าต่อการลงทุนเป็นน้องท่รักครับนี่คือ7ข้อที่ทางแคทเทเลคอมได้ทำหนังสือถึงท่านประหลัดกระทรวง DS เเมื่อเดือนมกราคมปีพศ2563 และสุดท้ายเขายังเขียนด้วยนะว่าหากบมจหรือว่าแคททรคมได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บริหารจัดการสินทรัพย์ภายหลังสิ้นสุดสัญญาแล้วจะทําให้การใช้งานสินทรัพย์และการให้บริการเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไปลงชื่อทันเอกสัมรชัยหุวันันันกรรมการผู้จัดการใหญ่พี่น้องครับนี่คือเอกสารสําคัญฮะที่มีคนในส่งมาให้ผม เพื่อต้องการสื่อสารกับทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงดีเอสกับทางท่านประหลัดกระทรวงดีเอสทำไมท่านบอกว่าเอ็นทีไม่มีเสรีภาพในการดูแลเอ็นทีไม่มีเสรีภาพในการดูแลดาวเทียมดวงสี่ดวงหกแต่เอกสารชิ้นนี้เป็นเอกสารสําคัญที่บ่งบอกว่าตอนที่จะเกิดเป็นเอ็นทีมันเกิดจากการรวมตัวกันระหว่างทีโอทกับทางแคทเพราะการเกิดเอ็นทีเกิดขึ้นเมื่อเตืนตอนตอนกราคมปีต้นปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะรวมตัวกันแแคทบอกชัดเจนว่าเองพร้อมที่จะมาหาดาวเทียมดวงสี่ดวงหกและการที่เอาสองหน่วยงานนี้มาเมริร์จกันมาเป็น NT ก็เพื่อรองรับการดูแลดาวเทียมดวงสี่และดวงหกแต่เหตุฉไหนครับพี่น้องมันเกิดอะไรขึ้นละ่ะรัฐมนตรีท่านนี้ทําไมถึงบอกว่าบุคลากรไม่พร้อมอุปกรณ์ไม่พร้อมและกลารเป็นว่าต้องจ้างให้ไทยคมมาดูแลต่อทั้งๆท,งที่นี่คือเอกสารสําคัญครับพี่น้อง ที่บ่งบอกว่าแคทเทลคอมก่อนที่จะมาเป็น NT มีเนี่ยมีสาพสานที่จะดูแลหรือว่ามีกระบวนการที่ไม่ต้องการให้แคทดูแลหรือว่ามีกระบวนการที่ต้องการจะเตะหมูเข้าปากสุนัขเพื่อให้ดาวเทียมดวง4ดวงหก,กลับไปให้กับบริษัทไทยคมดูแลเหมือนเดิมผมถึงอยากจะถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเอสคุณชัยวุฒิท่านทําอะไรลับๆล่อๆไว้เยอะมากจนสังคมคลางใจท่านอย่าลืมนะท่านคืออดีตลูกจ้าง ของเจ้าของบริษัทไทยคมท่านคือรัฐมนตรีเป็นอดีตลูกจ้างของเจ้าของบริษัทไทยคมวันนี้ท่านมาดูแลกระทรวงดีเอสและมาดูแลเรื่องดาวเทียมด้วยแทนที่ท่านจะให้รัฐวิสาหกิจของชาติที่รอมา30ปีที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้เนี่ยเพื่อรประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประโยชน์ของประเทศชาติแต่กับการนั้นว่าวันนี้โครงการดาวเทียมสื่อสารเฉพาะที่เราได้รับมาคือดวง4และดวง6กับ ให้ไทยคมเข้ามาดูแลเหมือนเดิมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญครับพี่น้องครับมันเป็นการสะท้อนที่ต้องถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเว่าตกลงท่านดูแลประโยชน์ใครกันแน่ท่านมานั่งกระทรวงนี้ซึ่งเป็นกระทรวงที่ดูแลไทยคมดวงสี่และดวงหกท่านกําลังดูแลประโยชน์ของประชาชนประโยชน์ของประเทศชาติหรือท่านกําลังดูแลประโยชน์ของเจ้านายเก่าที่ท่านเป็นลูกน้องหรือว่าเขาส่งท่านมาดูแลกระทรวงนี้เพื่อดูแลผลประโยชน์ของเขาหรือเปล่า แต่ท่านจะลืมนะพวกท่านมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะการดูแลดาวเทียมสื่อสารซึ่งเรารอมา30ปีเนะี่ยท่านต้องดูแลประโยชน์เพื่อประชาชนดูแลประโยชน์เพื่อประเทศชาติไม่ใช่ดูแลเพื่อประโยชน์ของเจ้าของบริษัทที่ท่านเคยเป็นลูกน้องผมย้ํากับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือเอกสารสําคัญที่บ่งบอกว่า NT ปัจจุบันซึ่งมีส่วนหนึ่งคือแคทเดิมเนี่ยเขายืนยันว่าเขามีความพร้อม ในการดูแลดาวเทียมทั้งภาคพื้นดินและอวกาศแต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสในการดูแลดังนั้นผมจึงเอาเรื่องนี้มาคุยให้กับพี่น้องได้รับทราบพ,พร้อมกับตะโกนดังๆกลับไปยังท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิดังน้งงว่าท่านต้องตอบคําถามนี้ว่าทําไมถึงเกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้ทําไมถึงต้องโยนดาวเทียมดวงสี่กกลับไปให้บริษัทไทยคมดูแล และทำไมไม่ให้แคทซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ NT ทีเนี่ยที่เขาเขียนหนังสือชัดเจนว่าเขาพร้อมที่จะดูแลดวง4และดวง6ด้วยองค์กรของเขาเองแล้วทำไม,ไมท่านไม่ให้เขาดูแลท่านจะมาปฏิเสธนะว่าเรื่องนี้ส่งผ่านไปที่ประหลัดกระทรวงตั้งแต่มกราคมปี63เพราะวันนั้นนะ่ะผมได้คุยกับอดีตรัฐมนตรีเนะี่ยเขาเตรียมความพร้อมที่จะให้ NT ก็คือหมายถึงส่วนหนึ่งคือแคทเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วแต่ผมก็ไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้น ที่มีการตัดสินของคดีกปปสทาให้คุณบีพุทธิพงศ์ต้องไปนอนเล่นในคุกอยู่หนึ่งคืนและสุดท้ายก็ต้องหมดสภาพการเป็นรัฐมนตรีก็เลยต้องเอาลูกจ้างของอดีตเจ้าของไทยองมาเป็นรัฐมนตรีมันจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาวันนี้ผมว่าท่านอย่านิ่งนะฮะเพราะที่ผ่านมาท่านตีนิ่งมาตลอดฮะท่านต้องชี้แจงประชาชนว่าเพราะเหตุใดที่ท่านไม่ให้แคทที่เป็นรัฐธาภาสร์กิจดูแล แต่กับพยายามจะเตะเข้าไปให้ทางไทยคมเข้าไปดูแลเหมือนเดิมผมว่าท่านกาลังกระทาในสิ่งที่ไม่โปร่งใสนะัผมเรียกร้องให้ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินะครับท่านต้องชี้แจงประชาชนนะแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะถึง,ถงกับท่านนายกรล่มนตรีท่านจะปล่อยนะฮะถ้าเคลียร์ได้มีเหตุผลที่ผมรับฟังได้ผมรับฟังถ้าเคลียร์ไม่ได้ไม่มีเหตุผลที่รับฟังได้ส่อไปในทางทุจริตหรือส่อไปในทางเอื้อให้กับบริษัท ที่ท่านเคยเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยผมว่าลําบากนะจะทําให้รัฐบาลเสียชื่อด้วยวันนี้เลยขออนุญาตเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดคุยให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าและผมจะรายงานพี่น้องรับทราบต่อไปถึงความคืบหน้าดวง7และดวง8ซึ่งคาดว่าอีกสักสัปดาห์หนึ่งผมจะทําเรื่องหนังสือไปอยังสารรัฐธรรมนูญเพื่อลองเรียนต่อสารรัฐนญให้มีคาวินิจฉัยหลังจากเรื่องนี้ผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วะนะพี่น้องไม่ต้องกังวลนะฮะ ผมจะเป็นปากเป็นเสียงพีพ่น้องและจะมาหลายงานพี่น้องรับทราบเป็นระยะระยะว่าดวงสี่ดวงหกขนาดนี้เป็นอะไรบ้างดวงเจ็ดดวงแปดขนาดนี้เป็นอะไรบ้างรวมทั้งเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนผมถมนิดหนึ่งมีพี่น้องหลายท่านเป็นห่วงเรื่องราคา,าน้ํามันผมศึกษาเรื่องราคา้ํามันตกผึกเรียบร้อยแล้วครับหลังจากใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการศึกษาเรื่องพวกนี้เพราะช่วงที่ผ่านมาหลายท่านพูดเรื่องราคา,าน้ํามันและผมพูดง่ายๆคือเราต้องมีทีมในการศึกษาข้อมูลเชิงลึก และพูดคุยกับผู้บริหารน้ํามันในประเทศไว้โอกาสเหมาะสมผมจะมาเล่าเรื่องน้ํามันในประเทศให้พี่น้องฟังและบอกข่าวดีฮะไทยพักดีศึกษาจนตกผลึกและมีทางออกที่ดีเรื่องน้ํามันของประเทศนะครับวันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้นะครับและเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ รวมใจประคับประคองตามทันลองของความเป็นไทยสำนึกชาติศาสารตร์กริั์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรีภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจคุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้ บ้านเมืองจะสิทวิไลลูกหลานไทยต้องร่วมใจกันอยมีเยคียงข้างคนดีเก่งกล้า ต้องทวิเธอดคุชาตริก็ทั์ให้คงอยู่เพียงผู้แทนดี